สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกร เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พลังดาวใหญ่เริ่มเปลี่ยนทิศ ส่งผลต่อชีวิตของชาวมังกรอย่างชัดเจน ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก ดาวพฤหัสยังคงส่งแรงหนุนเรื่องโอกาสและการเติบโต ขณะที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวมังกรกำลังทดสอบความอดทน ความรับผิดชอบ และความจริงจังในเส้นทางชีวิต เดือนนี้จึงไม่ใช่แค่เดือนแห่งความเหนื่อย แต่เป็นเดือนที่คุณจะได้วางรากฐานใหม่ให้มั่นคงกว่าเดิม ใครที่กล้าตัดสินใจ กล้ายอมรับความจริง กำลังจะเห็นทางใหม่เปิดออกอย่างชัดเจน ในตอนนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก ภาพรวมดาวเดือนเดือนธันวาคม แนวโน้มการงาน การเงินและโชคลาภ ความรักและความสัมพันธ์ สุขภาพและจิตใจ รวมถึงช่วงเวลาที่ดาวส่งผลแรง และแนวทางเสริมดวงในปลายปี เพื่อให้คุณใช้พลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปลี่ยนความกดดันให้กลายเป็นพลังสร้างอนาคตของตัวเองครับ
ตอนที่หนึ่ง ภาพรวมดวงดาวประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นเดือนสำคัญมากสำหรับชาวราศีมังกร เพราะเป็นช่วงที่ดาวหลากหลายดวงส่งแรงมาถึงเรือนตัวตนโดยตรง ทั้งในแง่ของการเปลี่ยนแปลง การเติบโต และการทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจ จุดสำคัญที่สุดของเดือนนี้คืออิทธิพลของดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี และดาวอังคาร ซึ่งร่วมกันสร้างภาพรวมชีวิตของชาวมังกรอย่างเข้มข้น ในช่วงต้นเดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์ยังคงส่งพลังแรงต่อชาวราศีมังกรในเรื่องของความรับผิดชอบ คุณอาจรู้สึกว่าภาระหน้าที่เพิ่มขึ้น มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเชิงชีวิตมากกว่าปกติ ทั้งเรื่องงาน สุขภาพ หรือความสัมพันธ์บางอย่าง บางคนอาจรู้สึกเหนื่อย รู้สึกโดดเดี่ยว หรือรู้สึกว่าต้องพึ่งพาตนเองมากกว่าปกติ แต่นี่คือการทดสอบเพื่อวัดความแข็งภายใน ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ ผลลัพธ์ในระยะยาวจะมั่นคงกว่าที่ผ่านมาอย่างชัดเจน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดี เริ่มส่งพลังบวกเข้ามาเปิดทาง ส่งผลให้ชาวมังกรเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ ทั้งในเรื่องการงาน ชื่อเสียง และการยกระดับสถานะชีวิตบางด้าน ช่วงนี้เหมาะกับการเริ่มต้นแผนระยะยาว การวางเป้าหมายใหม่ และการวางโครงสร้างชีวิตในมุมที่ใหญ่กว่าเดิม ใครที่กำลังลังเล กำลังกลัว หรือกำลังไม่กล้าตัดสินใจ ช่วงนี้จะเริ่มเห็นคำตอบชัดขึ้น เหมือนหมอกในใจเริ่มจางลง ส่วนช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอ องพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอังคารส่งพลังเข้ามาแรง ทำให้พลังใจ พลังความมุ่งมั่น และแรงผลักดันเพิ่มขึ้นชัดเจน ชาวมังกรจะรู้สึกอยากลุย อยากแก้ปัญหา อยากจัดการเรื่องค้างคาให้จบ บางคนจะเริ่มตัดคนที่เป็นพลังลบออกจากชีวิต หรือเลิกยึดติดกับอดีตบางเรื่อง ถือเป็นช่วงปิดรอบกรรมเก่า เปิดรอบใหม่อย่างแท้จริง สรุปภาพรวมพลังดาวเดือนนี้ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับราศีมังกร คือเดือนของการปิดบทเรียนเก่า และเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่มีความหมายกว่าเดิม แม้ต้องผ่านแรงกดดัน แต่เป็นแรงกดดันที่ทำให้คุณแข็งแกร่ง ไม่ใช่เพื่อทำลาย ดาวให้บทเรียนเรื่องความอดทน ความรับผิดชอบ และการยืนหยัดด้วยตนเอง ใครที่ผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยสติ จะก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยพลังที่มั่นคงกว่าเดิมอย่างชัดเจน
ตอนที่ สอง การงาน เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นเดือนที่การงานของชาวราศีมังกร เคลื่อนไหวแรงกว่าทุกเดือนที่ผ่านมาในรอบปลายปี เพราะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของราศีมังกร ยังคงส่งอิทธิพลโดยตรงกับเรือนการงานทำให้คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้น หนักขึ้น และจริงจังขึ้นกว่าเดิม แต่สิ่งที่แลกมากับความหนักคือตำแหน่ง โอกาส และความไว้วางใจที่กำลังจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม ในช่วงนี้งานจะค่อนข้างกดดัน อาจมีงานด่วน งานเร่ง งานสำคัญ หรือปัญหาเรื่องคนในทีมที่ต้องคุณเข้าไปจัดการ คุณอาจรู้สึกว่างานทุกอย่างเหมือนถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ต้องเป็นทั้งหัวหน้า ทั้งคนแก้ปัญหา ทั้งคนประสานงาน แต่ดาวส่งสัญญาณชัดเจนว่า ห้ามถอย ห้ามหลบ เพราะนี่คือช่วงที่ผู้ใหญ่กำลังจับตาดูผลงานคุณอยู่ ใครที่ทำงานราชการ งานองค์กรใหญ่ หรืออยู่ในสายบริหาร จะมีโอกาสถูกพิจารณาเพิ่มบทบาทใหม่ หรือได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญ ช่วงกลางเดือน สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ธันวาคม ดาวพฤหัสสนับสนุนเรื่องงานอย่างชัดเจน ทำให้เริ่มเห็นผลของความพยายามที่ผ่านมา บางคนจะได้รับข่าวดีเรื่องการเลื่อนตำแหน่ง การส่งไปดูงาน การได้รับโปรเจกต์ใหม่ หรือได้รับความไว้วางใจมากกว่าเดิม ผู้ที่ทำงานฟรีแลนซ์ เจ้าของธุรกิจ หรืองานส่วนตัว จะเริ่มเห็นช่องทางรายได้ใหม่ มีลูกค้าใหม่เข้ามา หรือมีคนแนะนำโอกาสดีให้คุณ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงนี้จะมีคนติดต่อกลับมา หรือมีโอกาสสัมภาษณ์ที่น่าสนใจมากขึ้น สิ่งสำคัญคือควรเตรียมตัว เตรียมผลงาน และเตรียมทัศนคติให้พร้อม เพราะโอกาสจะมาเร็ว และมาแบบไม่ทันตั้งตัว
ช่วงปลายเดือน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ดาวอังคารส่งพลังเพิ่มความเด็ดขาด ทำให้คุณกล้าที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญ บางคนจะตัดสินใจลาออกจากงานที่อัดอั้นมานาน บางคนจะตัดใจจากโปรเจกต์ที่รู้สึกว่าไปไม่รอด หรือบางคนจะวางแผนเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในปีหน้าแบบชัดเจนมาก ช่วงนี้เหมาะกับการสรุปงานเก่า ปิดโปรเจกต์ เคลียร์บัญชีงานที่ค้างคา และวางแผนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างจริงจัง ถือเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับการวางระบบชีวิตด้านการงานระยะยาว เตือนพิเศษชาวราศีมังกรเรื่องการงาน เดือนนี้ควรระวังเรื่องความเครียดสะสม ความกดดันจากตัวเอง และการแบกรับภาระเกินกำลัง อย่าลืมแบ่งงาน อย่าฝืนทำทุกอย่างคนเดียว เพราะต่อให้เก่งแค่ไหน ถ้าใจพัง งานก็พังตาม สรุปพลังการงานโดยรวม การงานของชาวมังกรในเดือนนี้ คือเดือนแห่งการยกระดับตัวเองจาก คนทำงานดีไปเป็นคนที่องค์กรขาดไม่ได้ เหนื่อยแน่นอนแต่ผลลัพธ์คุ้มค่าแน่นอน
ตอนที่ สาม การเงินและรายได้ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการเงินของชาวราศีมังกร ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคง ไม่ใช่โชคใหญ่แบบฟลุกๆ แต่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากความพยายาม ความอดทน และความมีวินัยของคุณเอง ดาวพฤหัสและดาวศุกร์ส่งกระแสสนับสนุนด้านการเงินโดยตรง โดยเฉพาะเงินจากงาน เงินจากความสามารถ และเงินจากการลงทุนระยะยาว ช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม ในช่วงต้นเดือน รายรับจะยังคงมาในรูปแบบปกติ แต่กำลังเพิ่มโมเมนตัม ใครที่ทำงานประจำอาจเริ่มมีเงินเข้าจากงานพิเศษ ค่าคอมมิชชั่น หรือโบนัสย่อยเล็กๆ ส่วนคนที่ค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัว ยอดขายจะเริ่มขยับดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้าแบบเห็นได้ชัด โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับบริการ ออนไลน์ อสังหาริมทรัพย์ หรือของใช้จำเป็น แต่ช่วงนี้ต้องระวังรายจ่ายกระทันหัน เช่น ค่าซ่อมรถ ค่ารักษาสุขภาพ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว ควรมีเงินสำรองติดตัวเอาไว้ให้ดี ช่วงกลางเดือน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคม นี่คือช่วงที่เงินเริ่มไหลดีขึ้นชัดเจน ดาวพฤหัสและดาวศุกร์ทำมุมที่ดี ทำให้คุณมีโอกาสหารายได้เสริม หรือได้รับเงินก้อนจากความสามารถของตัวเอง บางคนอาจได้เงินคืน ได้คอมมิชชั่นย้อนหลัง ได้ค่าจ้างที่เคยค้างไว้ หรือได้เงินจากผู้ใหญ่ที่สนับสนุน สำหรับคนที่กำลังลงทุน ช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนระยะยาว สะสมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำ ไม่ได้เน้นรวยเร็ว แต่เน้นรวยมั่นคง ใครที่กำลังคิดขายของออนไลน์ เปิดเพจ ทำคอนเทนต์ เริ่มธุรกิจเล็กๆ นี่คือช่วงเวลาที่ควรเริ่มอย่างจริงจัง เพราะพลังเงินกำลังหนุนหลังคุณอยู่ ช่วงปลายเดือน
ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เงินเข้ามาแบบมาเพื่อปิดงบปี หลายคนจะได้รับโบนัส เงินพิเศษ หรือผลตอบแทนจากงานที่ทำมาตลอดปี แต่อย่าลืมว่าปลายเดือนนี้เป็นช่วงใช้เงินหนักเช่นกัน ทั้งค่าเดินทาง ค่าใช้จ่ายครอบครัว ค่าเตรียมของปีใหม่ และค่าใช้จ่ายสังคมต่างๆ ชาวมังกรต้องระวังใช้เงินตามอารมณ์ หรือใช้เพื่อรักษาหน้ามากเกินไป ดาวเตือนชัดว่า เงินที่เก็บได้ในปีนี้จะกลายเป็นฐานทรัพย์ของปีหน้า ใครอยากให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มั่นคง ต้องเริ่มเก็บตั้งแต่ปลายธันวาคมนี้ แนวโน้มการเงินโดยรวม การเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ คือการสร้างฐาน ไม่ใช่การวัดกันด้วยความเร็ว แต่เป็นการวัดกันด้วยความยั่งยืน เงินอาจไม่ได้พุ่งแบบสายลม แต่จะมาแบบหนัก แน่น และมั่นคง ใครที่เริ่มวางระบบการเงิน ลดหนี้ บริหารรายจ่าย จะเห็นผลชัดตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป
ตอนที่ สี่ ความรักและความสัมพันธ์ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องความรักของชาวราศีมังกร เป็นเดือนที่หัวใจมีบทเรียนสำคัญ ระหว่างความมั่นคงกับความรู้สึกที่แท้จริง ดาวศุกร์ ดาวพุธ และดาวเสาร์ทรงพลังร่วมกันในจุดของความสัมพันธ์ทำให้ความรักเดือนนี้ไม่ใช่เรื่องของความหวือหวา แต่เป็นเรื่องของความจริงใจ ความชัดเจน และความลึก คนมีคู่ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการปรับสมดุลระหว่างงานกับความรัก ชาวมังกรหลายคนในช่วงนี้จะทุ่มเทให้กับเรื่องงานมากเป็นพิเศษ จนบางครั้งอาจทำให้คนรักรู้สึกว่า คุณห่างเหิน เย็นชา หรือไม่ใส่ใจ แต่ความจริงคือ คุณกำลังแบกรับความรับผิดชอบมากกว่าที่พูดออกมา ถ้าความสัมพันธ์ช่วงที่ผ่านมามีปัญหา เดือนนี้จะเป็นช่วงที่สามารถนั่งคุยกันอย่างจริงจัง เคลียร์ใจ และเปิดอกกันด้วยเหตุผล ดาวแห่งการสื่อสารส่งเสริมให้ความเข้าใจดีขึ้น ถ้าทั้งสองฝ่ายกล้าพอที่จะพูดความจริง บางคู่อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน เกี่ยวกับบ้าน ครอบครัว หรือการลงทุน ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีมาก เพราะเป็นพลังของความรักที่เติบโต พร้อมความรับผิดชอบ คนโสด สำหรับชาวราศีมังกรที่ยังโสด เดือนนี้มีโอกาสพบคนใหม่จากวงงาน เพื่อนร่วมงาน หรือคนที่มีเป้าหมายชีวิตใกล้เคียงกัน ไม่ใช่ความรักฉาบฉวย ไม่ใช่คนที่เข้ามาด้วยความตื่นเต้นชั่วคราว แต่เป็นคนที่เข้ามาแบบช้าๆ นิ่งๆ และค่อยๆ แทรกซึมเข้าหัวใจ ช่วงกลางเดือนเป็นจังหวะเด่น อาจมีคนเข้ามาทางการทำงาน การประชุม การอบรม หรือโลกออนไลน์ในเชิงความรู้ ความรักครั้งนี้จะไม่มาแบบหวานหวือหวา แต่จะมาแบบมั่นคงและมีคุณค่า แนะนำว่า อย่ารีบตัดสินใครเร็วเกินไป เพราะคนที่ใช่อาจมาแบบคนธรรมดา แต่มีคุณค่ามากในระยะยาว คนที่กำลังมีปัญหาความรัก สำหรับคนที่อยู่ในช่วงลังเล สับสน หรือมีปัญหาความสัมพันธ์ เดือนนี้อาจมีจุดตัดสินใจสำคัญ บางคนจะเลือกเดินหน้าปรับความเข้าใจ บางคนจะเลือกหยุดเพื่อรักษาศักดิ์ศรีและหัวใจตัวเอง ดาวเสาร์ทรงพลังชัดว่า ความรักที่ฝืนตนเองมากเกินไป จะเริ่มไปต่อได้ยาก แต่ความรักที่มีรากฐาน และทั้งสองฝ่ายพร้อมเติบโต จะยิ่งแน่นขึ้นกว่าที่ผ่านมา คำแนะนำด้านความรัก สำหรับชาวราศีมังกร สิ่งสำคัญเดือนนี้คือ อย่าปิดใจ เพราะกลัวเสียเวลา และอย่าเปิดใจ เพราะกลัวเหงา ให้ใช้เหตุผล ใช้หัวใจ และใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นเข็มทิศนำทาง เพราะความรักที่เหมาะกับคุณคือ ความรักที่ไม่ทำให้คุณต้องลดค่าความเป็นตัวเองลง
ตอนที่ ห้า สุขภาพและพลังชีวิต เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุขภาพของชาวราศีมังกรไม่ได้มีสัญญาณรุนแรง แต่ต้องระวังเรื่องความล้าเรื้อรัง และความเครียดสะสม ดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของราศีมังกร ยังคงส่งพลังในเชิงกดดัน โดยเฉพาะทางจิตใจและระบบประสาท แม้ร่างกายภายนอกดูเหมือนแข็งแรง แต่ภายในอาจมีอาการเหนื่อยล้า ตึงเครียด นอนไม่ลึก หรือรู้สึกหมดแรงโดยไม่รู้สาเหตุ จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ สุขภาพในเดือนนี้ จุดที่ต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษได้แก่ ระบบกระดูกและข้อต่อ ชาวมังกรควรระวังปวดหลัง ปวดเข่า หรือข้อยึดตึง โดยเฉพาะผู้ที่นั่งทำงานนาน หรือยกของหนักบ่อย ระบบประสาทและการนอนหลับ บางคนอาจนอนหลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก หรือคิดมากก่อนนอน ทำให้ร่างกายพักผ่อนไม่เต็มที่
ระบบกระเพาะและลำไส้ ความเครียดอาจส่งผลต่อระบบย่อยอาหาร ทำให้รู้สึกแน่นท้อง กรดไหลย้อน หรือกินแล้วไม่สบาย สุขภาพเชิงพลังงานและจิตใจ เดือนนี้ไม่ได้หนักที่ร่างกาย แต่หนักที่พลังใจ ชาวมังกรหลายคนอาจรู้สึกต้องแบกรับหลายเรื่องพร้อมกัน ทั้งเรื่องงาน ครอบครัว และความคาดหวังจากตัวเอง ทำให้บางช่วงรู้สึก หมดแรงทางใจ ไม่อยากพูด ไม่อยากอธิบาย และอยากอยู่เงียบๆ ซึ่งไม่ได้ผิด เพียงแต่ต้องรู้จักเติมพลังให้ตัวเอง การอยู่ลำพังบ้าง การทำกิจกรรมที่ไม่ต้องแข่งขัน การพักจากโลกออนไลน์ เป็นเรื่องจำเป็นมากในเดือนนี้ วิธีดูแลสุขภาพให้ผ่านเดือนนี้ไปได้ดีสำหรับชาวราศีมังกร มีแนวทางดูแลสุขภาพที่เหมาะกับพลังดาวช่วงนี้คือ นอนให้เป็นเวลา ควรเข้านอนก่อนสี่ทุ่ม และห่างจากมือถืออย่างน้อย สามสิบ นาที รับประทานอาหารอุ่น ลดของเย็นจัด ของทอดมัน และน้ำหวานมากเกินไป ออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินช้าๆ โยคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เน้นการเคลื่อนไหวเพื่อผ่อนคลาย ไม่ควรฝืนออกแรงหนักเกินไป ทำสมาธิหรืออยู่กับตัวเองวันละอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้จิตใจได้พักจากความคิดต่างๆ สัญญาณบวกด้านพลังชีวิต แม้จะมีความล้า แต่ชาวมังกรหลายคนจะค้นพบว่า คุณมีพลังใจที่แข็งแกร่งกว่าที่คิด หลายเรื่องที่เคยกดดัน ในเดือนนี้จะค่อยๆคลี่คลายทีละนิด เมื่อคุณยอมให้ตัวเองพัก เพราะบางครั้งการพักไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือการเติมพลังเพื่อก้าวต่อให้ไกลกว่าเดิม
ตอนที่ หก ระยะเวลาที่ดาวส่งผล สำหรับชาวราศีมังกร เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลังของดาวหลักที่ส่งผลกับชะตาจะมาจาก ดาวเสาร์เจ้าเรือนราศีมังกร ดาวพฤหัส ดาวอาทิตย์ ซึ่งทำงานร่วมกันเป็นช่วงๆ ระยะเวลาที่พลังดาวส่งผลชัดที่สุด คือช่วง ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสามารถแบ่งอิทธิพลดาวเป็น สาม ระยะ คือ ช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคม เป็นช่วงเก็บแรง ยังต้องระวังความเหนื่อยล้า การตัดสินใจควรช้าลง ไม่ควรเร่งหรือเร่าร้อนเกินไป ช่วงกลางเดือน แปด ถึง ยี่สิบ ธันวาคม เป็นช่วงดาวเปิด เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เจรจา สมัครงาน เซ็นสัญญา และการโชว์ผลงาน เพราะดาวพฤหัสเริ่มหนุนด้านโอกาสและชื่อเสียง ช่วงปลายเดือน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผล ใครที่หว่านงานไว้ตั้งแต่ต้นเดือน จะเริ่มเห็นผลตอบแทน ทางด้านรายได้ และความมั่นคงทางใจ วันเด่นประจำเดือนสำหรับราศีมังกร วันเด่นที่เหมาะกับการเริ่มต้น ตกลง ทำสัญญา ขอพร หรือเปิดเรื่องใหม่ ได้แก่ วันที่ หก ธันวาคม วันที่ สิบ ธันวาคม วันที่ สิบห้า ธันวาคม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ในวันเหล่านี้ พลังดาวส่งเสริมให้ชาวมังกรพูดแล้วมีน้ำหนัก ขอแล้วมีโอกาสสำเร็จ และได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ วันต้องระวังเป็นพิเศษ วันซึ่งควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องใหญ่ หรือการใช้อารมณ์มากเกินไป ได้แก่ วันที่ สอง ธันวาคม วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม วันที่ สิบแปด ธันวาคม และวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ในช่วงวันเหล่านี้ อาจเกิดความเข้าใจผิดง่าย มีคนพูดไม่ตรง หรืออารมณ์ขึ้นเร็วเกินควบคุม ควรใช้ความสงบเป็นหลัก และฟังมากกว่าพูด วิธีเสริมดวงเฉพาะชาวราศีมังกร ในเดือนนี้ ชาวมังกรควรเสริมดวงในลักษณะ เพิ่มพลังธาตุดินให้มั่นคงกว่าเดิม วิธีที่เหมาะกับพลังดวงเดือนนี้ได้แก่ ทำบุญเกี่ยวกับที่ดินหรือการก่อสร้าง เช่น บริจาคทราย ร่วมสร้างโบสถ์ ร่วมปูผืนวัด หรือช่วยงานวัดที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ ทำบุญด้วยรองเท้า เพราะราศีมังกร เป็นราศีแห่งการเดินทางไกล การให้รองเท้าแก่ผู้ยากไร้ จะเสริมเรื่องเส้นทางชีวิตและความมั่นคง สวดมนต์บทพระพิริตหรือบทแผ่เมตตา ก่อนนอนอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง จะช่วยลดพลังหนักของดาวเสาร์ลง และเพิ่มความเบาในใจ สีเสริมดวงประจำเดือน สีที่เหมาะกับมังกรในเดือนนี้ได้แก่ สีน้ำตาลเข้ม สีเทาดำ สีทองมน เหมาะสำหรับใช้กับเสื้อผ้า สมุด ปากกา หรือของใช้ที่ติดตัวบ่อยๆ ช่วยเสริมความนิ่ง ความมั่นคง และเสริมความน่าเชื่อถือ วัตถุมงคลที่เหมาะสำหรับเดือนนี้ วัตถุมงคลที่ถูกกับพลังดาวของมังกรได้แก่ หินแบล็กโทมาลีน หินเฮมาไทต์ ตะกรุดธาตุดิน เหหลวงปู่ที่เด่นด้านเมตตามหานิยม พกไว้ติดตัว หรือวางไว้บนโต๊ะทำงาน จะช่วยเสริมพลังด้านความมั่นคง และป้องกันพลังลบ ตอนที่ เจ็ด สรุปภาพรวม บวกบทเรียนจากพลังดาว บวกประตูชีวิตใหม่ของชาวราศีมังกร เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีมังกร ไม่ใช่เดือนของความเร็ว แต่เป็นเดือนของความมั่นคงลึก ดาวสำคัญหลายดวง โดยเฉพาะดาวเสาร์เจ้าเรือนของคุณกำลังทำหน้าที่ยกระดับ ไม่ใช่เพียงทดสอบ ใครที่อดทน ไม่ท้อ และยอมเติบโตผ่านแรงกดดัน จะค้นพบว่า เดือนนี้คือจุดที่ชีวิตเริ่มนิ่งแต่แข็งแรง หนึ่ง ภาพรวมพลังชีวิตของชาวมังกร พลังหลักของเดือนนี้คือ ฉันกำลังกลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่แข็งแรงกว่าเดิม คุณอาจไม่เห็นความสำเร็จแบบหวือหวา แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือ รากฐานใหม่ของชีวิตกำลังก่อรูป บางคนเริ่มเข้าใจตัวเองลึกขึ้น บางคนยอมปล่อยสิ่งที่เคยยึดติด และบางคนเริ่มเห็นเส้นทางที่ชัดเจนกว่าเดิม ดาวเสาร์กำลังสอนให้คุณสร้าง ไม่ใช่เพียงรอ สอง ด้านการงาน เส้นทางใหม่ของความมั่นคง ในเดือนนี้ งานของชาวมังกรอาจดูเหมือนหนัก แต่ทุกภารกิจที่เข้ามา ล้วนเป็นการคัดกรองคุณค่าในตัวคุณ หากคุณกำลังยืนอยู่ในช่วงต้องตัดสินใจเรื่องงาน เปลี่ยนตำแหน่ง หรือวางแผนอนาคตใหม่ นี่คือเดือนที่เหมาะสม คุณจะได้เห็นว่า สิ่งใดคืองานที่ควรอยู่ และสิ่งใดคืองานที่ควรวาง สาม ด้านการเงิน มั่นคงจากความรอบคอบ รายได้เดือนนี้อาจไม่ได้พุ่งแรง แต่จะค่อยๆไหลเข้ามาอย่างมั่นคง ถ้าคุณวางแผนดี ไม่ใช้จ่ายด้วยอารมณ์ และรู้จักเก็บในช่วงที่มี ปลายเดือนนี้ คุณจะเห็นความสมดุลทางการเงินที่ดีขึ้น เงินในเดือนนี้มาจากความอดทนมากกว่าโชคลาภ สี่ ความรักจากความเงียบสู่ความชัดเจน ความรักของชาวมังกรอยู่ในช่วงของการกรองคน บางคนอาจห่าง บางคนอาจนิ่ง บางคนอาจเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิม คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ดูนิ่ง พูดน้อย แต่ลึก คนมีคู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงของการเรียนรู้การให้อภัย และการคุยในเรื่องที่เคยหลีกเลี่ยง ห้า สุขภาพและพลังใจ สุขภาพเดือนนี้ควรระวังเรื่อง หลัง ข้อเข่า ระบบกระดูก และความเครียดสะสม การออกกำลังกายเบาๆ เช่น โยคะ เดิน หรือยืดกล้ามเนื้อ จะช่วยปรับสมดุลพลังได้ดี ด้านจิตใจ ควรให้เวลากับตัวเอง ไม่เร่ง ไม่กดดัน และไม่เปรียบเทียบกับใคร
หก บทเรียนจากเดือนนี้สำหรับชาวมังกร บทเรียนสำคัญของคุณในเดือนนี้คือ อย่าวัดคุณค่าตัวเองจากความเร็ว แต่จงวัดจากความลึก คุณอาจไม่ถึงเร็ว แต่ถ้าคุณถึงด้วยความมั่นคง คุณจะไม่ต้องเริ่มใหม่บ่อยๆ นี่คือพลังของชาวมังกรที่กำลังถูกปลุกขึ้นมา
เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีมังกร คือเดือนแห่งการสร้างความมั่นคงจากภายใน แม้เส้นทางจะไม่ง่าย แต่ทุกแรงกดดันที่คุณเผชิญกำลังหล่อหลอมคุณให้เป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง อย่าดูถูกก้าวเล็กๆ เพราะก้าวเล็กวันนี้ คือรากฐานที่ทำให้คุณยืนได้อย่างสง่างามในอนาคต จงเดินด้วยความนิ่ง มั่นคง และไม่เร่งรีบชีวิตเกินไป แล้วคุณจะพบว่า ปลายทางของราศีมังกร คือความมั่นคงแท้จริงที่ไม่มีใครพรากไปได้ ฝากกด Subscribe ช่องโบราณท่านว่าไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจด้วยครับ